ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เพิ่งจะเป็นที่เปิดเผยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ มีหนังสือแจ้งหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวง เป็นหนังสือลงวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
เรื่อง ยกเว้นหรือผ่อนผัน การแต่งเครื่องแบบนักเรียน ซึ่งระบุข้อความว่า ตามนโยบายก็คือเรียนดีมีความสุข เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของนักเรียนและผู้ปกครอง
จึงให้ทุกหน่วยแจ้งให้สถานศึกษาในสังกัดพิจารณายกเว้นหรือผ่อนผันการแต่งเครื่องแบบและรองเท้าของนักเรียนเป็นชุดหรือรองเท้าอื่นโดยคำนึงถึงความประหยัดและเหมาะสมแล้วให้รายงานผลการดำเนินการกลับมาให้รัฐมนตรีด้วยค่ะ
อันนี้ก็แปลว่าคือรายละเอียดเนี่ยเขาบอกเลยนะฮะว่าต้องส่งรายงานผลพร้อมข้อมูลนักเรียนที่รับการยกเว้นหรือผ่อนผันมาที่กระทรวงด้วย อันนี้ต้องขยายความกันสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง เมื่อเช้านี้ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกนะครับว่า นโยบายนี้ที่รัฐมนตรีว่าการศึกษาเพิ่มพูนชิดชอบสั่งการ อย่างที่บอกไป มันเป็นส่วนหนึ่งนอกเหนือจากการสนับสนุนเรื่องค่าหนังสือเรียนอุปกรณ์การเรียนและค่าอื่นๆรวมถึงค่าเครื่องแบบ ประเด็นที่สั่งการลงไปเนี่ยย้ำตรงนี้ก่อนว่าเป็นกรณีไม่ใช่การยกเลิกนะ
ไม่ใช่การยกเลิกระเบียบเดิมว่าด้วยการแต่งเครื่องแบบนักเรียนนะคะแต่เป็นการเปิดโอกาสให้สถานศึกษาสามารถพิจารณายกเว้นหรือผ่อนผันการแต่งกายให้แก่นักเรียนได้ตามความเหมาะสม
อืม
โดยคำนึงถึงการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองเป็นสำคัญ
นั่นก็แปลว่าเสื้อผ้าหรือรองเท้า
ค่ะ
ใช่ไหม ต้องพิจารณายกเว้นและถ้าดูคำสั่งคือต้องรายงานเข้ามา ในรายละเอียดเนี่ยก็บอกนะครับว่ามันจะนำมาซึ่งการไปดำเนินการเพื่อจะหาทาง ของงบประมาณที่จะไปช่วยเหลือเรื่องค่าแต่งกายในโอกาสต่อไปก็หมายถึงว่าสั่งด้วย ให้ยกเว้นหรือผ่อนผันเป็นรายคน
ค่ะ
แต่ให้ส่งข้อมูลมาเพื่อจะได้รู้ว่าขาดแคลนเท่าไหร่
อืม
จะได้ของงบประมาณไปช่วยเพื่อจะให้มีชุดนักเรียน
ค่ะ
แบบคนอื่นๆ ขณะเดียวกันมันก็มีอีกมุมหนึ่งเกิดขึ้นเป็นต้นว่าผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คณิตศาสตร์บายพี่ช่วย
คาดว่าน่าจะเป็นคุณครูและติวเตอร์ค่ะโพสต์ถึงเรื่องนี้บอกว่าด่วนที่สุดยกเว้นผ่อนผันเครื่องแบบนักเรียนในวันเปิดเทอม
อืม
ซึ่งผู้ปกครองซื้อชุดนักเรียนและเครื่องแบบต่างๆเรียบร้อยแล้ว
อ่ะนั่นก็แปลว่า ซื้อไปแล้ว
ซื้อกันหมดแล้วเพราะว่าเมื่อวานบางที่เปิดแล้ว
อ่ะ ใช่แต่มุมหนึ่งถ้าฟังดูคำสั่งดีๆก็จะเป็นกรณีให้เป็นรายคน
เหมือนจะอย่างนั้นค่ะ
ไม่ได้ให้เป็นการทั่วไป
ใช่
อ่ะอันนี้ต้องตาม